เหยื่อศูนย์บำบัดเปิดใจ เหมือนตกนรกโดนซ้อมทรมาน กินข้าวบูดใส่ขันล้างก้น เหยื่อศูนย์บำบัดวัดดังเปิดใจ จากกรณีข่าวสุดช็อก วัดท่าพุราษฎร์บำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเปิดเป็นศูนย์บำบัด พบว่าภายในให้อยู่กันอย่างแออัดกว่า สองร้อย คน มีห้องน้ำแค่ สอง ห้อง ให้กินข้าวแค่วันละมื้อ จับใส่กุญแจมือแล้วก็ตี หากอยากได้ออกจากศูนย์บำบัดต้องมีเงินจ่าย หนึ่งหมื่น บาท ยิ่งกว่านรกบนดิน ล่าสุด รายการโหนกระแส โดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้สัมภาษณ์ นัท บอย อาร์ม เหยื่อศูนย์บำบัด มาพร้อมทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ พวกเขาบอกว่าถูกทรมาน ถูกเฆี่ยนตี ถูกทำร้าย และมีบางช่วงบางตอน หนุ่มกรรชัยบอกว่า มันหมดสมัยแล้วการตี เด็กนักเรียนครูยังตีไม่ได้ มึงเป็นใครไปตีเขา ขอโทษพูดมึง ฟังแล้วรับไม่ได้ เท่าที่ทราบมาสถานบำบัดยาต้องไปขอสบยช.ซะก่อน แล้วไปเข้าคอร์ส หลังจากนั้นต้องมีโรงพยาบาลจังหวัดไปดูความเรียบร้อย ดูความสะอาด แล้วทำไมเป็นแบบนี้ ซึ่งเหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ